โอเค สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ไลฟ์นะครับ รอวิเคราะห์หุ้นตัวนี้ SGC นะครับ ก็เป็นบริษัทลูกของ SINGER นั่นแหละที่แบบ ทำสินเชื่อนะครับ เช่าซื้อ นะครับ แล้วก็เป็นพวกจำนำทะเบียนด้วยนะครับ ที่เห็นโตๆกันอยู่นะครับ ก็ที่ SINGER นะครับเขาโตได้เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่า เขาลงทุนหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการเติบโตเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่า SINGER เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่มา100 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็มีฐานเนาะมีฐานธุรกิจ ที่ค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่าเริ่มจากมีเครือข่ายก่อนดีกว่า มีเครือข่ายมีฐานลูกค้านะครับ ทีเนี้ย ตัวกลุ่ม Jmart นะครับเป็นกลุ่มที่มีเงินนะครับ ก็ มาเริ่มสินเชื่อนี่แหละนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตลาดกันก่อนนะถ้าใครสนใจเครื่องมือเนาะก็สามารถ ทัก LINE นะครับ หรือว่า สแกน QR เข้ามาก็ได้นะครับ ทักในเพจก็ได้ ก็ต้องเรียกว่าออกแบบมาเนี่ยนะครับ เพื่อให้เป็นผู้ช่วยนะครับ เป็นผู้ช่วยในการวิเคราะห์นะครับ ก็จะมีทั้งที่สแกนปุ๊บก็แจ้งเตือนเรียลไทม์หรือว่าเราอยากทำการบ้านเองก็ได้นะครับ โดย หลักคิดเนี่ย เราออกแบบให้คุณมองจาก ภาพใหญ่เป็นภาพย่อยนะครับ ก็มีเครื่องมือช่วย นะครับ อันแรกเลยก็คือ ตัวนี้คือเป็น market breadth เนาะนะครับ ก็จะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเอ๊ะช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ คือคนยิ่งคน day trade นะ ช่วงที่ตลาดไม่ค่อยดีเนี่ย เทรดยากมาก แต่ว่าถ้าตลาดเริ่มฟื้น หุ้นส่วนใหญ่เป็นขาขึ้นเนี่ย เทรดค่อนข้างง่ายนะครับ จากนั้นก็มาดูนะครับว่าเงินเข้าไปอยู่หุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นใหญ่ ถ้าเราดูสีเขียวเนี่ยนะครับ อยู่ในเปอร์เซ็นต์พวกเซ็ต50ค่อนข้างเยอะ แสดงว่าตอนนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย flow เข้าทางหุ้นใหญ่นะครับ หุ้นใหญ่เข้าแล้ว sector ไหนนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหุ้น tech เข้าหุ้นการเงินนะครับ แล้วก็หุ้นที่เรามานี่ก็หุ้นการเงินพอดีเนาะ ก็วันนี้นะครับไลฟ์วันที่ 13 สิงหา นะครับ กลุ่ม Healthcare นะครับบังเอิญได้ประโยชน์จากโควิดนะครับ กลุ่มพลังงานนะครับ Consumer Cyclical ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเปิดเมืองนะครับ เป็นรายชั่วโมงเป็นยังไงก็ Healthcare พลังงานหรือ Asset เนาะ รู้สึกว่ากลุ่ม Tech ก็จะเริ่ม มีแรงขายออกมา เพราะว่า หุ้นหลายตัวงบออกมาไม่ได้ตามคาด เช่น HANA อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เรามาดู กดย่อยเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปดูส่วนที่เป็น industry ย่อยๆ เข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะ เหมือนดู flow ได้นะครับว่าเงินเนี่ยไปเข้า ได้ถูกเข้าไปที่กลุ่มไหนนะครับ คือถ้าเกิดเรา เลือกกลุ่มได้ถูกต้องนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ได้เงินนะครับ ได้เงินค่อนข้างสูงเลยนะครับ โอเค แต่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นว่า เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะ เออหน่อยนะครับ ช่วงไหนคนเข้าเยอะเนาะนะครับ ก็จะ มีพังกันบ้างนะครับ แต่ว่า ปกติก็จะใช้งานได้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เหมาะกับสาย day trade นะครับ ก็คือเราทำ stat มาเนาะว่าถ้าเกิดมันเขียววันแรกขึ้นมาอีก 3 วันเนี่ย กำไรเฉลี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ไอ้หุ้นที่ในอดีตนะกำไรเฉลี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็มีโอกาสที่สัญญาณมาแล้วจะ วางแผนการเทรดแล้วได้ตังค์นะครับ สูงกว่านะครับหุ้นที่อดีตสัญญาณมาแล้วไม่เคยได้ตังค์เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าสีฟ้าเนาะก็จะเป็น sector ที่ ต้องเรียกว่ากำลัง เรียกไงอะ เพิ่งงัดขึ้นมานะครับ เพิ่งงัดขึ้นมา อันนี้ก็ดูทั้งแบบเป็นราย day เนาะว่าเงินเนี่ยไปเข้า sector ไหนนะครับ sector ไหนเป็นขาขึ้นเยอะๆเราก็ พอวางแผนได้แหละนะครับ หรือว่า เราเนี่ยจะวางสีฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าหุ้นที่เฮ้ยกำลังงัดขึ้นมานะครับ อยู่ในกลุ่มไหนเยอะๆ เราก็ทำการบ้านตรงนี้นะครับ โอเค แต่จริงๆอ่ะเราก็เห็นกลุ่มพวกแบงก์พวกการเงินนะครับ มันเริ่มงัดขึ้นมา แล้วหุ้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ก็คือทำให้หุ้น SINGER เนี่ยนะครับกำไร บวกขึ้นมาเยอะมากนะ อันนี้เข้ามา 12 มิถุนาเป็นอันแรกนะครับ เดี๋ยวพองบออกนะครับ ก็จะ ค่อยๆค่อยๆ up filing ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาดูที่ อันแรกเลยนะครับ คือเราก็อยากรู้แหละว่า ธุรกิจเขาทำมาหากินอะไรนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ อัพมาวันที่ 15 นี้เองนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับ ประมาณ 2 เดือนนะครับ คือต้องเรียกว่า หุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติ IPO มาได้เงินมาแล้วก็ปล่อยกู้ได้อีกนะครับ ก็จะกำไรเนี่ยนะ ก็จะกระโดดดีมากเลยนะครับ แล้วยิ่งยุคนี้นะครับ เป็นยุคที่ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ พวกสินเชื่อบุคคลนี่ก็จะ มีการเติบโตที่ดีนะครับ โดยบริษัทนะครับไม่มีอะไรก็คือเป็น บริษัทลูกของ SINGER นั่นเองนะครับ แล้วก็ มาทำธุรกิจพวกเช่าซื้อนะครับ นี่ ก็ต้องเรียกว่า เป้าหมายนะครับ ก็คืออันนี้จะ ตั้งเป้าหมายว่า มูลค่าลูกหนี้ต้องถึง 50,000 ล้านนะครับในปี 69เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ ตึกตึกตึกก็มีเพิ่มทุน มีทำนู่นทำนี่ เป็นเช่าซื้อนะครับ แล้วก็ เล่มนะครับ สินเชื่อสวัสดิการ แล้วก็ผ่อนทองออนไลน์เนาะ ว้าว ดีจัง สิ่งที่เราต้องดูก่อนเลยก็คือทำมาหากินอะไรนะครับ หลักๆ SINGER ถ้าจำได้นะครับ ธุรกิจเนี่ยจะเป็นเช่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เริ่มนะฮะ เริ่ม ปรับธุรกิจนะครับ โดยการ ไอ้เช่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก็โตแหละ แต่ว่าไปโตจากไอ้พวกอันเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ พวกจำนำทะเบียนเนาะ ดูดิ รายได้แบบ จากที่เคยแค่ 20% นะครับ ตอนนี้เป็น 37% ของทั้งหมดนะครับ ส่วนสินเชื่อพนักงานผ่อนทองเนี่ย มูลค่ายังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ อันนี้งบการเงินนะครับ เป็น รายได้ดอกเบี้ยนะครับ อันนี้งบปีนะครับ อันนี้เป็นงบไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสหนึ่งรายได้เป็นยังไงนะครับ รายได้นะครับ ส่วนที่เป็น รถทำเงินนะครับ ก็ยังมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เหมือนว่าเขามองว่าคงที่แบบประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ไปโตจากสินเชื่อ จำนำทะเบียนเอานะครับ แล้วก็ SINGER นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าจะมี2แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบรนด์ทั่วไปนี่แหละ ผ่อนแอร์ ผ่อนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เครื่องใช้ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์นะครับ เช่นอะไรนะครับ เช่นตู้เติมเงินนะครับ เช่น ตู้เติมน้ำมันนะครับ จริงๆตามต่างจังหวัดเนี่ย ไอ้ตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญเนี่ยค่อนข้าง ดีมากเลยนะครับ ดีมากเลย ก็ เคยเห็นนะครับ ถัง 200 ลิตรอะ เอามา 2 วันหมด ตาม แล้วก็ผมก็ตอนแรกแบบ เฮ้ย ดูว่าทำไมนะ ทำไมคนถึงไปเติม สิ่งที่พบนะ pain point ของต่างจังหวัดก็คือ สมมติคุณจะเข้าไปตัวอำเภอใช่ป่ะ กลายเป็นว่า คุณจะต้องขับมอเตอร์ไซค์ ไปกลับอ่ะ 10 โลนะครับ 10 โล 15 โล อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อเติมน้ำมัน เพราะฉะนั้น การที่แบบ เราไปเติมที่ปั๊มหลอดแบบนี้นะครับ มันเสียเงินเพิ่ม เยอะนะครับ ก็เกือบเท่าตัว นะครับ แลกกับความสะดวกที่ ขับรถ 2-3 นาทีแล้ว ถึงเลยนะครับแบบอยู่ในหมู่บ้านอยู่ตามร้านชำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนก็เอานะครับ ก็ถือว่า คือที่ต้องเรียกว่า SINGER เนี่ยเขาเจาะตลาดต่างจังหวัดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ ลูกหนี้นะครับก็ อยู่ที่ระดับนะครับเช่าซื้อเนี่ย ประมาณ 5,000 กว่าล้านนะครับ 5,000 กว่าล้าน นี่ อันนี้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะนะครับตัวอย่างของสินค้าของตู้เติมเงินนะครับแล้วก็ เครื่องจักรนะครับ ก็เพื่อ อันนี้สินเชื่อไอ้พวก ผ่อนส่งในโรงงานนะครับเขาก็ปล่อยนะ อันนี้รถทำเงินนะ รถทำเงินก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอายุรถที่เพิ่งผ่อนหมดไม่นานนะครับ ก็ดูอ่ะ 100% เนี่ยแบบครึ่งหนึ่งก็คืออายุ อยู่ที่ 6-10 ปีนะครับก็คือผ่อนหมดแล้วผ่อนหมดเสร็จปุ๊บนะครับก็เอารถเข้าเลยแต่ว่า เขาก็ลดความเสี่ยงแหละนะครับโดย อายุที่มันเก่ามากๆเขาก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับ ก็สินเชื่อนะครับจะมีอยู่2แบบนะครับก็จะเป็นจำนำทะเบียนนะครับแล้วก็ ตึกตึกตึก อ๋ออันนี้เอาทะเบียนรถประกันนะครับส่วนอันนี้ก็คือ โอนไปก่อนเลยนะครับ ก็อันแรกเนี่ยนะครับอันแรกเนี่ย ตัวรถชื่อของรถเนี่ยจะเป็นของ SINGER อันที่สอง ชื่อของรถยังเป็นของเรานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจำนำเล่มเนาะนะครับก็500กว่านะครับ เป็นรถอะไรนะครับ เป็นรถบรรทุกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ พอร์ตหมื่นล้านเป็นรถบรรทุกอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะฮะ ข้อดีของปล่อยสินเชื่อรถบรรทุกเนี่ยนะครับคือ ต้องเรียกว่าปล่อยคันหนึ่งเนี่ยได้ยอดใหญ่เลยนะครับ <coughs> ได้ยอดใหญ่แล้วก็รถบรรทุกพวกนี้ถ้าได้วิ่งงานนะครับโอ้โหคือ รายได้ดีมากนะอย่างที่ฟาร์มผมเนี่ย จับเป็ดจากลพบุรีนะครับไปส่งที่นครปฐม ค่ารถเที่ยวหนึ่งก็ 7,000 แล้วนะครับ ก็ แต่ค่าผ่อนนะ ปกติเห็นดาวประมาณ 4-5 แสนแล้วก็ผ่อนก็ 7-8 หมื่นนะฮะอันนี้สินเชื่อก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะ คือต้องเรียกว่ารถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ย มัน แพงกว่ารถเบนซ์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเห็นคนไหนนะโอ้ย มารับสาวส่งรถบรรทุกนะอันนี้คือ เป็นเซียนนะครับเป็นไฮโซของแท้นะครับ แล้วก็ ตอนนั้นเคยไปนะก็เคยไปนั่งติดรถบรรทุกเข้ามา เฮ้ยข้างหลังรถบรรทุกนี่คือใหญ่มากอะแบบนอนได้คนสองคนนะครับนอนแบบ นอนสบายเลยนะฮะ ก็ใหญ่ <laughs> ถือว่าพอร์ตก็ที่ระดับ หมื่นล้านนะครับแล้วก็ ตัว สินเชื่อนะฮะสินเชื่อก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคเสียงไม่เข้าเนาะโอเครอด นะครับ ทีนี้นะครับก็ลูกหนี้เป็นยังไงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ จำนำเล่มเนาะมีอยู่ 6,800 นะครับ มีหนี้เสียแค่ประมาณ57ล้าน นะครับ น้อยมากนะครับน้อยมาก แล้วก็ ยอดลูกหนี้คงค้างนี่ถือว่า โตแบบ เร็วมากเลยนะครับคือปล่อยไปหมื่นนะครับแล้วก็มันมีส่วนหนึ่งที่ ส่งเงินต้นไปแล้วนะครับก็เลยเหลืออยู่ที่ประมาณ 6,800 นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุกนะฮะ อ๋อเป็นรถใหญ่นะรถใหญ่รถบรรทุกนะครับ สวัสดิการผ่อนทองนี่ยอดไม่เยอะเราก็ดูผ่านๆเอานะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกสินเชื่อนะครับอนุมัติแล้วก็มีบิลเรื่องของบินเรื่องของการเก็บเงินนะครับ เฮ้ยแสดงว่า คือถ้าพูดถึงความชอบนะ สินเชื่อของ SINGER เนี่ยจะเป็นสินเชื่อที่ ความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับความเสี่ยงค่อนข้างน้อย ก็ไม่น่าตกใจอะไรนะครับ อันนี้เป็นถ้าเกิด ชำระเกินนะครับจะทำยังไงนะครับก็ เกินแต่ไม่ถึง30วันนะครับก็ส่งแจ้งเตือนนิดหน่อย เกินไปเดือนหนึ่ง นะครับก็เริ่ม ส่งใบแจ้งหนี้เริ่มทวงถามแล้วนะฮะ แล้วก็60วันเนาะ <laughs> ก็เริ่ม ส่งหนังสือบอกเลิกนะฮะ อ๋ออันนี้ทองคำเนาะแล้วธรรมดาก็ ถ้าเกิดเกินนะครับเกิน2เดือนเนี่ยก็ยังพอไหวนะครับแต่91วันนี้ก็คือ ติดตามเอารถกลับมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ <laughs> แต่ถ้าเกิด150วันนะครับก็ไม่ได้ละ ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคถ้าเกิดปรับโครงสร้างหนี้นะครับก็ จะไม่ถูกบอกเลิกนะครับ ลูกค้าเป็นใครนะครับก็จะเป็นพวก dealer นะครับ dealer เครื่องจักร อ๋อส่วนใหญ่รถบรรทุกอะนะครับก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าซื้อที่ไหนขายที่ไหนนะครับแล้วก็เซลล์เนี่ยเพียบเลยนะครับ ก็ GDP เนาะนะครับก็ต้องเรียกว่า ไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิด GDP โตนะครับอุตสาหกรรมโตภาคการผลิตโตเนี่ยยังไงสินเชื่อรถบรรทุกก็ต้องเติบโตอยู่แล้วแต่ผมว่านะ เดี๋ยวพอ IPO เข้ามาเนี่ยก็ต้องปล่อยสินเชื่อพวกภาคครัวเรือนอย่างนี้แหละนะครับ คือสินเชื่อวันนี้ยังแค่อยู่ระดับ หมื่นล้านนะครับ การที่ IPO เข้ามาเลข 3-4 ปีเนี่ยตั้งเป้าในนี้นะครับว่าจะ อันนี้ดัชนีรถบรรทุกมือสอง ถามว่าตกไหมไม่ค่อยตกนะครับก็คือ มันเป็นของทำเงินนะครับมันก็ไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับ สินเชื่อนะครับก็ เป็น non bank นะครับเยอะแล้วก็เริ่มมีแบงค์เข้ามานะครับ สินเชื่อบุคคลเนาะแยกตามจำนวนสินเชื่อนะครับ อันนี้มีการ เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบ โอเค ของเรานะครับมีทุกอย่างยกเว้นสินเชื่อบุคคลนะครับ MTC มีทุกอย่างยกเว้นสวัสดิการ ติดล้อนะครับก็ มีทุกอย่างคือสวัสดิการมีเราทำอยู่เจ้าเดียวว่างั้นเถอะ ธานีนะครับเป็นเช่าซื้อเป็นหลักสวัสด์นะครับ มีทุกอย่างเหมือนกันเฮงมีทุกอย่างเหมือนกัน หลักประกันนะครับของเราเป็นอะไรนั่งกับรถบรรทุกนะครับ MTC เอาหมดติดล้อเอาหมดยกเว้นรถประเภทอื่นนะฮะ เฮงเอาทุกอย่างสวัสด์เอาหมดนะฮะธานี รถบรรทุกนะครับแล้วก็ รถอื่นๆ เราพนักงานนะฮะ ใช้ระบบตัวแทนนะครับติดล้อก็เป็นระบบตัวแทน แล้วก็เฮงก็ระบบตัวแทนเนาะนะครับจำนวนสาขาMTC เนี่ยขายเองนะขายเองก็ พนักงาน 9,000 แต่ของเราเนี่ยสาขา ก็ สู้ได้นะครับ NPL เป็นยังไงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กว่าก็ถือว่าไม่น่าตกใจอะไรนะครับหาเงินมาจากไหน ก็ส่วนใหญ่เป็นส่วนทุนนะเงินกู้ยืมไม่เยอะ แสดงว่าใช้เงินจากส่วนของผู้ถือหุ้น เป็นหลักนะครับ โอเค SG Capital นะครับเป็นบริษัทลูกของ Singer นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะ spin off ออกมานะฮะก็ถือว่า ก็มีการเติบโตเข้ามานะครับก็ตอนนี้ เข้ามานะครับ Jmart เนี่ยเข้ามา 3-4 บริษัทแล้วนะครับถ้าเกิด ตัว SGC Group เข้ามานะครับ ก็จะเป็น 5 นะครับ ก็ถือว่าเป็น กลุ่มที่โตได้ ไม่น่าเชื่อนะ คือจากขายมือถือรายได้หลักจากขายมือถือ มาทำทวงหนี้แล้วก็มาทำสินเชื่อนะครับ กลายเป็น ธนาคารนะครับ แล้วก็ฟินเทคนะ ทีนี้ อยากดูเนาะก็คือเรื่องของ งบการเงินนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตึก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  ไหนเนี่ย ข้อมูลทางการเงิน การวิเคราะห์นี่อยู่นี่นี่นี่ โอเคนะครับ เปิดเลย เพิ่งรู้เนี่ยนะครับว่า บริษัทเนี้ยนะครับ <laughs> มาทาง ไอ้นี่ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะครับ อยากดูส่วนที่เป็น งบเขาอะว่า โตยังไงนะ ปกติตรงนี้เราจะเจองบแบบ3 ปีนะครับ รายได้นะครับพัน โตไวนะเนี่ย800 1,300 ขึ้นมา 1,700 นะครับ รายได้ดอกเบี้ยนะครับก็โตอย่างที่บอกแหละโตจากตัว รถทำเงินนะครับ แล้วก็รายได้ดอกเบี้ยก็มา เยอะเลยนะครับ โอเค แล้วก็ รายได้อื่นนะครับก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ รายได้ค่านายหน้า ค่าใช้จ่ายนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นพวกค่าพนักงานก็ขึ้นมาตามกันเนาะ ค่าใช้จ่ายขายบริหารอีก300ส่วนใหญ่เป็นอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ครึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ย500นี้เป็นพนักงาน แล้วก็ ขาดทุนสินทรัพย์รอการขายไม่ค่อยเยอะนะครับ ถือว่าดีนะครับ ตึกตึกตึก จริงอยากดูนี้มันต้องตรงนี้นะฮะ ลูกหนี้โตเรื่อยๆนะครับถ้าจำได้ มันก็จะมีตัว ตัดจำหน่ายนะไอ้คำว่าตัดจำหน่ายนี่คือที่ มันหายไปแล้ว <laughs> ตั้งสำรองนี่คือตั้งแบบตั้งไว้เฉยๆในงวดนั้นนะครับ แล้วก็ หนี้สูตรรับคืนนะฮะถ้าเกิดสมมุติเราตัดไปแล้วนะครับเราตัดไปแล้วแล้วก็ได้คืนนะครับได้คืนก็จะเหมือนการหักนะครับ หักลงมาแล้วก็จะมี รถยึดนะครับก็จะมี เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็ตาม มูลค่าของพอร์ตนะเนาะนะครับ 3 เดือนมีนา65เป็นยังไงนะครับ ก็ไม่ค่อยตัดเท่าไหร่ มีตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับ มูลค่ารถยึดเป็นยังไงนะครับ ก็ ไม่ค่อยเยอะ แสดงว่ามันไปหนักๆเนี่ยนะครับ ไปหนักๆตอน ปีที่แล้วเนาะนะครับ ปี64นะครับ โอเค แล้วก็ ถือว่าดีนะครับ ใช้ได้นะ สินทรัพย์เป็นยังไง สิ่งที่เราอยากดูเนาะก็คือ มูลค่าพอร์ตสินเชื่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่ประโยคแรกเลยว่าตั้งเป้ามูลค่าพอร์ตเนี่ยไปที่ 50,000 ล้านนะ ตอนนี้ก็ โตไวนะ คิดดูนะครับ แค่ 3 เดือนไตรมาส 1เนี่ย พอร์ตโตขึ้นมา 20% โตจากอะไรนะครับ ก็จะเป็นพวก รถทำเงินแล้วก็เช่าซื้อเป็นพวก อุปกรณ์ครัวเรือนนะครับ โอเค แล้วก็เจ๊งนิดๆหน่อยๆนะฮะ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ปล่อยไป 12,000 เจ๊งไป 300เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อันนี้เป็นลูกหนี้นะครับ ก็แบ่งตามอายุนะครับ แบ่งตามอายุ ตอนนี้จะเป็น 3 ขั้นนะครับ คือแต่ก่อนก็คือต้อง เป็นเกินกว่า 3 เดือน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับ ก็จะแบ่งเป็น วัดตามความเสี่ยงด้านเครดิตนะครับ ถ้าเกิดยังส่งอยู่ยังอะไรนี่ก็ความเสี่ยงน้อยนะครับ แล้วก็ชั้น2เนี่ยความเสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็นี่ก็เริ่มขึ้นมา เวลาดูเนาะ อันนี้เขาทำเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้ดี ก็ดูสัดส่วนอ่ะ ถ้าเกิดสัดส่วนมันยังใกล้เคียงเดิมอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ก็ถือว่า ดีนะครับ ของ SINGER เนี่ยไม่ค่อย ตั้งสำรองเกินเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งสำรองแค่ เรียกไง NPL เท่าไหร่ก็ตั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นธนาคาร เขาจะตั้งสำรองแบบเกินเกินไว้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ คุณภาพสินทรัพย์ถือว่าดีเลยนะครับ อันนี้สำคัญนะ มูลค่าของสินทรัพย์รอการขายนะครับ ก็ แค่เหลือคงค้างเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับ ไม่เยอะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยคือ ยึดปุ๊บขายเลยนะครับ เพราะว่ามันไปกระทบที่ในงบกำไรขาดทุนเลยนะครับ เงินมาจากไหนนะก็ไปกู้ยืมบริษัทแม่มานะครับซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว IPO มานะครับ ก็จะเอาเงินไปโปะ ตรงนั้นแหละนะครับ รายได้ดอกเบี้ยนะครับประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างดอกเบี้ย 16 ก็ไม่สูงมากนะครับ โอเคดูแล้วงบนะครับไม่น่ากลัวนะครับ งบการเงินไม่น่ากลัว โอเค ทีนี้มูลค่าเหมาะสมของ หุ้นตัวนี้นะครับควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีวิธีประมาณการเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้อ่านลึกนะครับก็ดูข้อมูลสรุปก็ได้ง่ายดี สิ่งที่เราอยากรู้เนี่ยนะครับเราอยากรู้ว่า ตัว มูลค่านะครับตัวมูลค่าของ หุ้นเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เราต้องคิดก็คือดูแบบเขาเรียกเป็น fully dilute เนาะนะครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ วิธีการดูนะครับก็ ดูก่อนแหละว่า กำไรปกติที่เขาทำได้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ กำไรต่อหุ้นหลังจากที่ IPO เข้ามาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ก็เพิ่มมานะครับ เจ้าของเดิมไม่ขายหุ้นนะครับก็จะเป็นหุ้นใหม่ที่เข้ามานะครับจะเป็นส่วนใหญ่ก็คือ 3,270 ล้านหุ้นนะฮะ โอ้เยอะ อันนี้ก็คือเป็น จำนวนหุ้นเนาะนะครับ เพราะว่าจริงๆเราคิดก็ต้องคิดแบบ fully dilute แบบนี้แหละนะครับ ก็เจมาร์ทนะครับจะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับต้องมี UCity มาด้วยนะครับ มี เทพนะฮะมีเซียนฮงมาด้วยนะครับ เซียนฮงนี่เคยไปถือในนั่นนะ ถือบริษัทแม่นะครับตอนนี้ก็ มาถือตัวลูกนะครับ อันนี้ก็ เป็น CEO ของ อะไรสักอย่าง บริษัทในตลาดนี่แหละ <laughs> เป็นหุ้นไม่ธรรมดานะบอกเลย สัดส่วนรายได้นะครับ งบกำไรขาดทุน กำไรสุทธินะครับ593แต่ผมว่านะครับ กว่าจะ IPO เนี่ย นะครับกำไรเนี่ยก็น่าจะโตสัก ให้โตสัก 30% แล้วกัน มันก็คือ500เนาะนะครับ500ล้าน500ล้านนะครับแล้วก็ถูกจับคูณด้วย 30% ก็คือคูณ 1.3 ก็ประมาณ700นะครับ เพราะกว่าจะขายก็สิ้นปี 65 แหละนะครับ เอาจริง ก็คือ เท่ากับ 700 ล้านหารด้วย 3,200 นะครับ PE นะครับ ปกติถ้าไม่คิดอะไรมาก แล้วเขาบอกอุ้ยเติบโตขนาดเนี้ยนะครับ PE ก็ต้อง 30 อัพอยู่แหละนะครับ ราคาเหมาะสมนะครับเท่าไหร่ ก็ เท่ากับนะ 30 แล้วก็คูณด้วยกำไรต่อหุ้น กะกะนะครับ ก็น่าจะขายประมาณสัก 7 บาทประมาณนี้นะครับ เลขกำลังสวยเลย แล้วถ้าเขาโตอีกนะครับ ถ้าเขาโตอีกก็ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ดูก่อนว่ามีใครมา ตอบคำถาม เรากันบ้างนะครับ ยูจะได้ประโยชน์ไหมได้ครับ เพราะว่ายูเป็นผู้ถือหุ้น แต่ว่าก็คือถ้าเกิดไอ้หุ้นตัวเนี้ยนะครับ มีการเติบโตนะครับ ก็จะได้ เพราะว่า เราดูตรงเนี้ยนะครับ เราเห็นว่า UCity เป็นผู้ถือหุ้น แล้วก็ตอน วันที่ IPO อ่ะเขาไม่ได้ขายออกนะครับ นี่ฮะ ก็คือยังอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้กระทบอะไรนะครับ โอเค ไม่มีใครถามอะไรเนาะงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ